ฟุตบอลอินไซเดอร์เผย ลิเวอร์พูลพร้อมทุบสถิติสโมสรอีกรอบด้วยการจับเทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ แบ็คขวาตัวกลั่นต่อสัญญาใหม่ในช่วงซัมเมอร์ โดยเจ้าตัวจะได้ค่าแรงสูงที่สุดในทีมเพื่อป้องกันไม่ให้เรอัลมาดริดดึงดาวเตะทีมชาติอังกฤษไปเสริมทัพ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ตกเป็นข่าวเมื่อไม่กี่วันก่อนว่า เป็นเป้าหมายที่คาร์โล อันเชลอตตินายใหญ่ทีมเรอัลมาดริดต้องการคว้าตัวไปนุ่งขาวห่มขาวในซีซั่นหน้า โดยถึงขณะนี้ดาวเตะเด็กปั้นของเรดแมชีนมีสัญญากับสโมสรจนถึงปี 2025 เพื่อป้องกันการถูกทีมยักษ์ของลาลิกาพรากของรักของหวง สื่อเจ้าดังกล่าวได้เผยเมื่อ 1 เมษายนว่า ผู้บริหารของสังเวียนแข้งแอนฟิลด์พร้อมทำลายสถิติสโมสรอีกรอบ ด้วยการจับกองหลังที่เข้ามาอยู่กับทีมตั้งแต่อายุ 6 ขวบต่อสัญญาใหม่ โดยยินดีทุ่มจ่ายค่าแรงให้เขาสูงกว่าโมซาลาห์หัวหอกทีมชาติอียิปต์ที่รับทรัพย์สูงที่สุดในทีม และมากกว่าเฟอร์จิลฟานไดค์กองหลังทีมชาติฮอลแลนด์เช่นกัน มีการเผยว่า อเล็กซานเดอร์ อาร์โนลด์ได้ค่าแรงในปัจจุบันสัปดาห์ละ 180,000 ปอนด์และแม้เจ้าตัวจะเจ็บเข่าไปตั้งแต่เกมบู๊กับเบิร์นลีย์เมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ แต่เชื่อว่าสตาร์อังกฤษจะคืนสนามได้ในอีก 2 สัปดาห์ข้างหน้า แฟนๆลิเวอร์พูลมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้าง คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้พวกเราด้วยนะ ขอบคุณค่ะ